เสียงเพราะดีนี่ กระดูกแขนกระดูกหัวไหล่เริ่มหักร้าวแบบนี้คงต้องรักษาตัวสัก6 อาทิตย์ถึงจะหายละมั้ง
การที่เจ้ามาอยู่ที่นี่ก็หมายความว่า <laughs> มาเพื่อกำจัดพวกเราให้สิ้นซากสินะ
ในฐานะที่ฉันเป็นรองประธานซึ่งได้รับการฝากกำลังหลักของคณะกรรมการเอาไว้นั้นถึงมันจะออกมาเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจก็ตามพวกเธอก็ควรจะภูมิใจกันเอาไว้สิ เพราะมันเหมือนกับการเอาระเบิดนิวเคลียร์มาฆ่าฝูงแมลงวันยังไงเล่า เลือกมาซะ จะยุบชมรมจูเคนแล้วยอมภักดีต่อคณะกรรมการ หรือว่าจะยอมให้หักแขนข้างขวานี่จนไม่สามารถขยับนิ้วได้อีกเป็นครั้งที่สองล่ะเลือกมาสิ เฮ้ย
อย่ามัวแต่ละเมออยู่เลยยายหัวขนมปังฝรั่งเศส
อะไรนะ ก็ได้ ฉันจะหักให้แหลกเลยอย่างที่แกต้องการ เฮ้ย แย่แล้วสิ จริงสินะ ใหญ่นี่มัน
ขอคืนละรับไปซะ
อ้า อ้า อ้าอ้า อ้า เฮ้ย
อึดดีนี่ จนกว่าพวกอายะกับเจ้าหนูจะรู้ตัว ใครจะไปยอมกันง่ายๆล่ะ เท่านี้ก็เสมอกันแล้วสินะ
เสมอกันเหรอ เสมอกันอย่างนั้นเหรอ จะมาดูถูกกันสิ คุณนัสเมะ ปี3โรงเรียนโทโด รองประธานคณะกรรมการจอมอาวุธลับอีซูซุ ขอลุยเลยนะ
ค่าเสียหายของผมเนี่ยต้องจ่ายแพงนะจะบอกให้
ฉันจะเหยียบเธอให้จมดินไปเลย
ก็คิดอยู่แล้วว่าวันนี้จะต้องมาถึง แต่มันเร็วกว่าที่คาดเอาไว้ซะอีก วันที่จะต้องสะสางอดีตทั้งหมด วันที่จะตัดสินอนาคตของพวกเรา ศึกตัดสินแล้วสินะ
อะไรกันนี่พวกนาย ถ้าเข้ามาใกล้ฉันตอนนี้ได้เจ็บตัวแน่ คณะกรรมการ
มากันเพียบเลยนะ ประมาณ70-80 คนได้ละมั้งเนี่ย ก็อีกแค่คู่ต่อสู้แค่5 คนเนี่ยนะ
โอ้แก ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่นักเรียนโรงเรียนโทโด ช่วยสัญญาว่าอย่ามายุ่งกับเธอจะได้ไหม
คำสั่งที่พวกเราได้มาจากท่านรองประธานก็คือกวาดล้างชมรมจูเคนให้สิ้นซากโดยที่ไม่ต้องเลือกวิธีการก็แค่นั้น
อ๋อเฮ้ย อ๋อ
มันเห็นกันจัดๆเลยเจ้างั่ง เฮ้ย
โย่ โอ้โห
เข้ามาจะเล่นให้เรียบเลย
เย้
ไหนนี้ อายะจังกับหัวหน้าอยู่ในห้องน้ำยังไม่กลับออกมาเลยอ่ะ ฉันจะแหวกผู้ที่ล้อมรอบนี้ให้เองนะนายรีบไปที่นั่นซะ บ๊อบ นายเคยปกป้องเจียกิจังเอาไว้ หากสบโอกาสก็พาหนีไปซะ
เออ
นี่ถ้าหากทำแบบนั้นนายก็
ถ้าแค่จำนวนเท่านี้แล้วก็ฉันตัวคนนี้ก็พอไหวแล้วเดี๋ยวครับ
แต่ว่า
นี่ เจ้าสายโอกาสสวยๆที่ฉันอยากจะไปเองให้นายแล้วนะนานๆทีฉันก็อยากจะโชว์ความเท่บ้างสิเจ้าเด็กปีหนึ่ง
โซอิจิโร่ตัวนายที่ฉันรู้จักเป็นคนที่บ้าแล้วไม่คิดอะไร บ้าแล้วไม่คิดอะไรแล้วก็บ้าเท่านั้นมาทำแบบนี้มันไม่สมกับนายเลยดูไม่ได้จริงๆสำหรับฉันแล้วเจียกิสำคัญที่สุดบนโลกนี้ ดังนั้นก็เลยให้อภัยเจ้าริวซากิกับเจ้าพวกนี้มาทำร้ายเจียกิไม่ได้ แต่กายานางิเองก็ไม่ว่าจะเป็นอายะหรือแม่จิ๋วไม่สิบางทีคงยอมให้ตัวเองเป็นโล่เพื่ออายะ นายมาหาเรื่องกับพวกนี้เพื่ออะไรกัน ดังนั้น ก็ทำให้มันรู้แจ้งเห็นจริงกันซะตอนนี้เลยสิ ว่านายต้องการแข็งแกร่งขึ้นเพื่ออะไรกัน
ฉันต้องการ แข็งแกร่งเพื่ออะไร แข็งแกร่งขึ้นเพื่อใครกัน
ย่า ไปเลยนะงี้
ขอโทษด้วยรุ่นพี่
นะงี้ ไม่ว่าจะแข็งแกร่งขนาดไหนแต่อายะกับหัวหน้าเป็นผู้หญิงนะถึงจะต้องลำบากเพราะต้องต่อสู้คนจำนวนมากก็ตาม แต่นายต้องปกป้องสองคนนั้นไว้ให้ได้ ถ้าหากว่าเกิดอะไรขึ้นกับสองคนนั้นแล้วก็จะฆ่านายเอง จำเอาไว้ให้ดี
ไม่ลืมหรอกหน้ารุ่นพี่
เฮ้ย เอาละ จะว่าไปพวกนายเนี่ยช่างดวงกุดกันซะจริงๆเลยนะ ไม่พอหรอก ถ้าจะจัดการกับฉันแล้วก็พามาอีกสัก100 คนเถอะนะ
ตั้งแต่สมัยเด็กๆมาแล้วที่เราอยากแข็งแกร่ง อยากแข็งแกร่ง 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 เพื่ออะไรกัน ฮะ
ทางนี้ห้ามผ่าน
ทุย ฉันลืมของเอาไว้ ถ้าไม่รีบไปเอามาตอนนี้ มันจะลำบากเอานะ ถอยไปซะไอ้ยักษ์ไม่งั้นตาย
อืม
愛してね。